สบายดีมันทุกคนวันนี้มีทิพาย,งงา,ยางล้อยางล้อแถววีอยู่เนาะก็ที่เป็นได้เน,น,น,นั่นเดี๋ยวตามโจมเป็นรอบกันเลยเนาะวันนี้ก็ถือว่าอากาศหนาวหลายวันนี้กับสิบห้าองศาเนาะเสื้อสองตัวก็ถือว่านุ่งกับยังหนาวอยู่เนาะวันนี้วีพัก วีพักอย่างผมก็เลยว่าไปไปมาย่างริมเนาะตอนนี้วีกับยางอยู่อยู่ใจกลางเมืองนเนาะก็อะไรเนาะ ื้อนี้รถเจอบุคคอยเที่ยวหลายเนาะเพราะว่าเป็นมือมือพักเดินปกติเอ่อเขาบ่แว่าเป็นมือพักถือว่าคนหลายเเนาะืัอนี้ทางขัดเียครับ ลเลืไกะทิดมันเนาะพอเป็นมือนันทิศขอาเจ้าจะรับพักรับพักมันทิดหานเนาะเขามือเปนเสาร์มืมออย่างเดียเราจะเพื่พยืนเพมือิศเคลอนไทางเรจะพักช่วงนี้เดยเป็นช่วงที่อาการหนาหลาอะไรพวกนีเขาหนาวเขาล หนาวเริ่มเริ่มหนาวหลายแล้วเนาะรอบนี้ขออภัยนุ่งเสื้อนุ่งเสื้อน้อยเนาะนุ่งเสื้อบางๆละเม็นตายเนาะเพราะว่าหนาวหลายและวีโมนี่วีนุ่งสองตัวกับยังยังหูชึกหนาวเนาะขอคอย สักหน้ามันมันคอมแดดมันไ,ได้เนะาะตรงนี้เนาะตัวนี้มันหานขายดองไหม้เนะาะกัดดองไหม่ขาย มื่อนี้คนกับจเจ้าพักเวียงเนาะกับสุรายกับไปเลาะแต่เลาะอยู่ห่างน,งน,นี่อย่างเนาะคนเที่ยวทางแทบก็มีอยู่แต่ว่าก็บอหลายบอบอแอสปันได้ค,คือคือกับมือปกติเนาะแต่ว่าเมื่อนี้กับอากาศดีอยู่เนาะพอไปเนาะดีแต่ว่าหนาวเพราทางจะหนาวทำใเดินออกกับพีออ่อุ่นเราตอนเช้าอัน มีแดดอยู่นู่แต่ว่าตอน,ตอนเที่ยงเราแดดแดดยุบเรามันก็เลยว่าหนาวนะลมน,น,นี่พัดแห้งนะตอนนี้นะลมพัดแห้งไปวันนี้ก็ชิมหาอากาศทว่าหนาว ีหลบ,บรรยากาศของของเมืองเดี๋ยว์ยียู่นะนคิดว่ามันมีคนคนไปคนมากแบนะี้อยู่นะแต่ว่ากับคนเดี่บอกว่าขายอะไหลายวัน ส่วนหหา่แล้วมือพักดูญี่ปุ่นแล้วเขาจ้าจะมักไปเที่ยวนะแต่ผมมักแวเอยู่หอยยุเงินนี่ ทางตัวนี้เนาะเขาอมไปซื้อแขก็ทีออกเลยเนาะออกแถวเทคโนโลยีนะ้เลยเนาะแต่ว่ามันก็กนะกไกลเนาะพออายุไกลอ่กับสุพรายางไปลงนี่นะนนเนาะแถวแล้วจะเป็นแถวจุดสูงเนาะ โซนนี้จะเป็นทานอาหารเนาะต้นขึ้งงูตนงน้นแต่ว่าเขาจะอาที่นนะ่เยอะเนาะนี่ก็เป็นทานอาหารน,นี่เราจะเป็นเป็นบุฟเฟ่หรือว่าเป็นเนี่ยเนานะราคาสามพัน่านมีเก็ใส่สองสมงนะ่มงสามสั่โมงเนาะคือจะเป็นบุฟเฟ่เนะสนะามพันสี่รอยสาพันรอยนะนีะ ถือว่าอาหารก็มีหลายอย่างอยู่เนาะก็ถือว่าราคานี่ก็บโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะแพงนาะถือว่านากินอยู่เนาะมุนเนี่ยมุนอาวีก็สิฟาสิมารองมึงตัวนี้ก็แม่นกันเนาะอาหารเนาะดี

นไปแถวดี่เนะเดาาี่จฟฟ้า่า่ไปจนสุดเลยนะแถวนี้ก็จะเปนะ็นแถวนี้มีนั่นเนาะมีสถานีรถสถานีรถรถไฟนะคนกับผู้ซิออนไลน์นึงแถวนี้เนาะจะมีคนเอารายอะไ ซุนท่างตอนนั้นเห่นเป็นาหารอาหารเนอะตัว <finish> น <his nursery> ี่เป็นหาหารเนาะอารสลัดเนาะอารสลัอาหารพวกปัติิโกนะนี่เยอ ก็มาดินก็านถามคนญี่ปุน่นนาล,ลินสล็อตลินอย่างก็กระไดเยอพวกอาจะว่าก็ม้คอยได้วหมักบางดินไปถามชินากิไดเทอานึงบางเรื่องกับอะไรครับ เราได้หลายวันไหนก็ได้ประมาณสามหมื่นน่าจะสามแต่วิ่งก็ยกอยากเรียนยู่แต่ว่างูจิกว่าเวลาเขาไปในหันเราต้องขี้หลายเลยนะก็เลยว่าโหอยากเขาไปในหันไปไหนหนึ่งอย,ยากขี้อุ่ยากอย่างเ้ยรอยากเสียสุขภาพก็เยกลยว่าโบเลยไปลินจกเคลื่อนออกศาสนาสนใจอยู่ เเนนาาะะสำหรับคลิปนี้วีกับสิขอจบเพียงเท่านี้เนาะพบกันใหม่ในคลิปหน้าเพื่อนจะคลิปหน้าวีจะพาไปวันไหนเห็นยะเลือกตัง้งคับสมถุกันเลยเน,นาะพระเจ้าท่นี่ก็ขอขอคำว่าสบายดีเนาะ